พูดถึงโครงการช้อปดีมีคืนนะฮะเริ่มกันแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมที่ผ่านมาครับซึ่งหลายคนถามว่าจะเอาไปซื้อสินค้า OTOP ได้หรือไม่เขาตอบมาแล้วว่าซื้อได้อะไปดูรายละเอียดเรื่องนี้กันครับ มาตรการช้อปดีมีคืนนะครับซึ่งเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชนโดยการลดหย่อนภาษีปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการใช้จ่ายจริงสูงสุด สี่หมื่น บาทเมื่อซื้อสินค้าและบริการพร้อมออกใบกำกับภาษีโดยได้เริ่มมาตรการแล้วตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมถึงวันที่สิบห้ากุมภาพันธ์นี้นะครับ ก็แบ่งเป็นค่าซื้อสินค้าหรือค่าบริการจำนวนไม่เกิน สามหมื่น บาทแรก จะต้องใช้ใบกำกับภาษีในรูปแบบของกระดาษหรือใบกำกับภาษีรูปแบบของอิเล็กทรอนิกส์นะครับผ่านระบบนะครับ e-tax นะครับ แล้วก็ของกรมสรรพากรนะครับแล้วก็ Receipt e-receipt ด้วยนะฮะ โดยค่าซื้อสินค้าหรือบริการจำนวนไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทที่เหลือเนี่ยจะต้องมีใบกำกับภาษีครับในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นะฮะผ่านระบบของกรมสรรพากรเท่านั้นเลยนะครับ
สำหรับสินค้าประเภท อีบุ๊ก แล้วก็สินค้าประเภท OTOP นะคะคุณผู้ชมคะจะต้องใช้ใบเสร็จรับเงินด้วยนะคะ ส่วนค่าสินค้าและบริการบางชนิดที่ไม่เข้าร่วมมาตรการได้แก่ สุรา เบียร์ ไวน์ ยาสูบ ค่าซื้อรถยนต์ รถจักรยานยนต์ เรือ ค่าซื้อหนังสือพิมพ์ นิตยสาร ค่าบริการจัดนำเที่ยว ที่พักโรงแรม ค่าสาธารณูปโภค ค่าประปา ค่าไฟ ค่าบริการสัญญาณโทรศัพท์ ค่าบริการสัญญาณอินเทอร์เน็ต และค่าบริการสำหรับบริการที่มีข้อตกลงการใช้บริการระยะยาว และค่าเบี้ยประกันวินาศภัยนะคะ ประชาชนสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ รายชื่อผู้ประกอบการจัดทำใบกำกับภาษีและใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ได้ค่ะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือจะโทรไปที่สายด่วนก็ได้นะคะ หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง หนึ่งหนึ่งหกหนึ่ง นะคะ
อ่าครับผมนี่ก็เป็นช่องทางการสอบถามนะครับซึ่งเราก็ย้ำเตือนพี่น้องประชาชนโดยตลอดนะฮะว่าที่เขาบอกว่าช็อปแล้วเราก็ได้คืนสูงสุดเนี่ยสี่หมื่น
ค่ะ อืม
บาทต้องทำความเข้าใจก่อนนะครับว่าไม่ใช่เราไปช็อป
ค่ะ
สี่หมื่น บาทแล้วได้คืนสี่หมื่นบาทเลย
อาได้เงินสี่หมื่นอา
ต้องขึ้นอยู่แต่ละคนด้วยว่ารายได้ตลอดทั้งปีเท่าไหร่เสียภาษีเท่าไหร่นะฮะคุณต้องดูอันนี้ก่อนศึกษารายละเอียดก่อนนะครับเพราะว่าหลายคนเนี่ยยังไม่ศึกษารายละเอียดบอกว่าอ๋อช็อปสูงสุดได้คืน
ต้อง อืม
สี่หมื่น บาทโอ้ยงั้นไปเลยวันนี้เลยออกไปกดตังไป สี่หมื่น บาทไปช็อปปรากฏว่าคุณไม่ได้คืน สี่หมื่น บาทนะฮะเขาดูฐาน่
ใช
ภาษีของคุณด้วยอันนี้คุณต้องต้องทราบไว้เบื้องต้นนะครับไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้คืน
อา
สี่หมื่น บาทนะครับ
ใช่